และหลังจากที่จีนได้เปิดประเทศนะคะก็ทำให้ประเทศไทยได้รับอานิสงส์ไปด้วยค่ะมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเดินทางเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะจึงมีการคาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะเติบโตต่อเนื่องที่ 3.4% ค่ะ มีปัจจัยที่สนับสนุนนะคะจากภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนที่จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวในไทย 28.3 ล้านคนในปีนี้จากความต้องการท่องเที่ยวไทยที่ยังมีอยู่และอานิสงส์จากการยกเลิกมาตรการโควิดเป็นศูนย์ของจีนที่เร็วกว่าการคาดการเอาไว้ทำให้นักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางเข้าไทยไม่ต่ำกว่า 4 ล้านคนในปีนี้ค่ะส่งผลดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวอย่างเช่นโรงแรมสายการบินบริษัททัวร์รถเช่าสปาการแพทย์รวมถึงเอื้อให้การโอนกรรมสิทธิ์คอนโดมิเนียมของชาวต่างชาติขยายตัวมากขึ้น ขณะที่การส่งออกสินค้าของไทยปี 2566 ก็มีแนวโน้มที่ไม่สดใสนะคะตามแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ชะลอลงมากภายใต้ความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นและอาจจะเผชิญแรงกดดันเพิ่มเติมจากการจัดเก็บภาษีนำเข้าใหม่ของประเทศคู่ค้าสำคัญได้แก่ยุโรปและอินเดียซึ่งก็เริ่มมีผลบางส่วนตั้งแต่ปีนี้ จึงคาดการณ์ว่ามูลค่าการส่งออกสินค้าไทยจะขยายตัวได้เพียง 1.2% ส่วนอัตราเงินเฟ้อไทยผ่านจุดสูงสุดแล้วค่ะแต่ก็ยังเกินกรอบเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อยู่ที่ 3.2% จากราคาพลังงานในประเทศแล้วก็ราคาอาหารที่ยังอยู่ในระดับที่สูงเศรษฐกิจอยู่ในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นซ้ำเติมภาระค่าใช้จ่ายทั้งนี้การเลือกตั้งในปีนี้เป็นประเด็นที่จะต้องติดตามเพราะว่าอาจจะกระทบกับเสถียรภาพการเมืองไทยและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจของไทยได้ สำหรับแนวโน้มค่าเงินบาทก็มีทิศทางแข็งค่าขึ้นตามการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยที่ดีขึ้นอานิสงส์จากการเปิดประเทศของจีนและเงินทุนไหลเข้าตลาดการเงินไทยโดยคาดว่าเงินบาทจะแข็งค่าอยู่ที่ 31 บาท 5 สตางค์ถึง 32 บาท 5 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐณสิ้นปีนี้ค่ะ